Will turn my cry as I heard me screaming out your name, your name. Sometimes I wake up by the door that has you crossed, must be waiting for you. I set fire to the rain. What as I set you free? Will down my cry 'cause I heard me screaming out your name, your name. Whoa. เดินเร็วเดินเร็ว
เฮ้ยเท่าไหร่วะ
เออ เอาเลยเอาก่อนเลยปับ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  Let it burn, let it burn, let it burn. Oh, oh, oh. Set fire. พอละ
บำรุง
เฮ้ยเปลี่ยน จริงเนี่ย แล้วท่าไหนท่าเนี้ยเหรอ มันไปเหมือนแพลวอะ
ทำท่าเบนไงไม่เหมือนแต่ท่าอย่างเงี้ย
โอ้เบน
ขาเดียวพอแต่สองขา
ปับปับปับปัมบะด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 ัม บะดัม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  นี่ก็ได้นะ บะดัมปับปับปับปัมบะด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 ัมเฮ้ยมันไม่ทันไม่เท่ากันนะปับปับปับเข้าก่อนเนี่ย ปับปับปัมบะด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 ัมบะอันนี้ออกอันนี้ออกหรือเข้า
เข้าเลย
ดัมดัมบะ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 ดัม ดัมบัมบัมอย่างนี้ได้ปะ บะดัมบะดัมบะดัมบัม
เหมือน ลองขยับไหมเป็นอย่างนี้ไหม
หรือว่าพอใกล้กับอันนี้แล้วเรา entertain แบบ เราหันหน้ามาชนกันปึ๊บขอเสียงคนร้องไห้เลยครับ
ไม่ถ้าเกิดว่าไม่รู้สึกกันไม่ต้องพูดนะ
รู้สึกดิ
ถ้าไม่รู้สึกแบบเฮ้ยสนุกมากเลย เพราะไม่งั้นถ้ามาริวพูดอ่ะ เบนต้องพูดด้วยไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นมาริวพูดคนเดียว
ไหนลองดิ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊มปะดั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 ม
มันยังไงวะไม่เปลี่ยนข้างดีกว่า
อ๋อเหอะมันได้อยู่แต่ต้องเอาขาออกขาออกปั๊บปั๊บปั๊มปะดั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 มดัมปะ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 ดัม
ปั๊ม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 
เฮ้ยหรืออย่างนี้ดิ ปั๊มปั๊มปั๊มปะดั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 มเออ
ตั้งแต่อันแรกเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊มปะดัมไม่ใช่ปะดัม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 ปะปั๊ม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 ตะดัมแล้วหันมาเจอกันไงดีวะ
ไม่รู้
ลองเปิดเพลงนี้
เอาโทรศัพท์มาตรงนี้เลยดิมาห้อยไว้เลยดีมั้ย
ลอง ไม่ยินอ่ะ ปั๊บปั๊บ ปึ๊บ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  มันไม่ทันอ่ะ ถ้าเบ้าเป็นนะ ไม่เป็นอ่ะ โอ้พี่จะดีเหรอ ไม่เอาพี่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาตอนท่อนสโลว์ใหม่ ถ้าคิดไม่ออกก็ต้องเต้นท่าครูเป่าไอ้ครู ไก่อะ ฉันดูแลเธอ รู้ไหม ให้ฉันได้เป็นใจ
ใหญ่ไป
อยู่ด้วยกันอย่างนี้ อยู่ไป พี่โออย่างนี้ดีป่ะ ปึ๊บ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 
เหมือนคนเต้นไม่เป็นนะ
ให้ฉันได้ดู
ดีดูน่ารักดีไง ดูเป็นกิมมิคดี
ฮะ
มันน่ารักนะเว้ยกูก็ต้องขำอ่ะ
จริงเหรอ ก็มีแต่เธอที่แสนดี ที่อยู่ด้วยกันอย่างนี้ ไม่ไปไหน
เอาสองข้างเลยเหรอ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมโอเคปะ ทำแต่แรกไหม เป็นได้ปะล่ะเต้นได้ปะล่ะ เดี๋ยวจะเต้นแบบ อ่ะ เอาเลย จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
แค่หากจะหนาวก็บอกฉันหากเกิดจะหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาแค่อยากจะแพงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน
ว่า
ฉันยังไม่ไปไหน
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน
ขอฉันเพื่อรุ่งเรืองนั้นไหมรังเกียจฉันไหมลวดลาย
ให้ไหม
ไม่เจ็บใช่ไหม
หายเหนื่อยใช่ไหม
ที่ป่วย
ก็คงหายดี
ที่เหนื่อย
ก็คงหายดี กลับ
ก็จะ
ฝันดี จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหม
อย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้
เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครก็มีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้
เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ
เมื่อฉันได้ฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อฉันได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาก็รู้ว่ามีบางคนกอดฉันไว้ ใครอ่ะ
ฉันยังไงที่
เฮ้ยจริงนี่ไปให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันต่อชุดเพื่อรุ่งเรืองนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวลไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่เหนื่อยก็คงหายดี
ที่เหนื่อยก็คง
หายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดีร้องได้ช่วยกันท่อนนี้พร้อมกัน
ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหมมาเร็วให้ฉันได้ทำตามใจ
เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดีที่อยู่ด้วยกันอย่างนี้ ไม่ไปไหน
ทำไมวะ
ปั๊บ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  ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหม
นอนตัก
ฉันไหมฉันอยากให้พักสักคนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเลยไปกับฉัน
ต่อสุดเพื่อรุ่งเรือง
ว้าว no no
ไม่เจ็บ
ใช่ไหม ใช่ไหมป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี ตุ้ม
โอ้โหย ไม่จบเลยพี่
หาจังหวะจบเลยแบบก้มโค้งก็ได้
ไม่ก้มเว้ยมันจะกระโดดแบบนี้
เกลียนได้อีก พูดเกลียน พอละพอละ โอเควะพี่โอ มันดูแบบสดชื่นมั้ย
ถ้าเกิดว่าเพลงมันขึ้นอ่ะเอาว่าพวกแกมี feel อยู่แล้วล่ะ
เออเมื่อวานมันไม่มี feel
แม่เมื่อวานพี่เข้าใจมันยังตีกันอยู่ มันยังไม่ได้จัดเรียงระบบ
มันเหนื่อยด้วยแหละ
แต่วันนี้จัดเรียงแล้วโอเคดูเข้าใจมากขึ้น
week นี้ว่าจะขอหนังสือครูมาอ่าน ซ้อมทั้ง week ไม่มีเวลาได้อ่าน
แล้วเขาจะไปเกณฑ์ทหาร4 ปี
ได้อ่านแล้วเหรอ
เออไม่ได้
อ่านแล้วเหรอ
ไม่อ่าน
อันนี้ไงพี่โออยากฟังให้พี่โอฟัง
พี่โอฟังไหม
ฟังเขาแล้วมัน
พี่โออ่านหนังสืออยู่ ไม่เป็นไรอ่านคนเดียวก็ได้
พักเหรออันนี้ช่วงพักใช่ไหม
ไม่รู้ดิ รอครูมาเคลียร์